นะครับ มึงจะเลือกโจร หรือมึงจะเลือกตำรวจ นะไอ้เท้ง <laughs> โอ้โหพรรคการเมืองรุ่นใหม่ครับ ต้องไปเดินตามตูดไอ้ธาดาอย่างนี้กูขำเว้ย นะเดี๋ยวกูจะเปิดคลิปให้ฟังนะ เดี๋ยวมึงจะหนาวนะไอ้ธาดาพูดกับมึงได้ยังไง นะเขาต้านมึงทุกวินาทีชาติหมามึงรู้ไหมไอ้เท้ง นะ อย่างน้อยๆพรรคเพื่อไทยเขาเคยโหวตให้มึงนะ เขาเคยโหวตให้พิธาเป็นนายกนะ แต่สวไม่เอากับมึงมึงต้องรู้มึงจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยหักหลังมึงได้ยังไงมึงจะรอไป10 เดือนได้ยังไงรอไป10 เดือนเห็นไหมสวที่มึงบอกว่าให้เพื่อไทยรอจนกว่าสว250 คนสวก้อนขี้ของไอ้ประยุทธ์ประวิตรที่มันหน้าด้านที่มันหน้าหมาแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะหนุนให้มันเป็นนายกครับท่านผู้ชมดูสิครับ นะเลือกตั้งมันก็เอาเปรียบนะกฎเกณฑ์นี้มันเอาเปรียบทั้งหมดนะจะให้ทำยังไงนะจะให้แดงสามวานั่งอยู่เฉยๆเลยครับนะมันนั่งไม่ได้อย่างนี้ประเทศเรามันเป็นแบบนี้กูจะนั่งได้ยังไงล่ะครับมันก็กูก็หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีหุ้นส่วนของประเทศกูเหมือนกันจะให้กูนั่งเฉยๆเหรอครับจตุพรควาย <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะขอบคุณนะครับนะให้กำลังดีดำเนินคดีหัวนะครับ เดี๋ยวฟังให้จบวันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดโปงมันให้หมดครับ FC เข้ามาเยอะๆครับนะเข้ามาเยอะๆนะผมจะจัดให้หนักวันนี้ข้อมูลเนี่ยครับลึกตรงนี้ลึกมากวันนี้ ผมจะพูดนะครับนะ ไอ้เท้ง นะมึงทำไมมึงเป็นเด็กมึงต้องฟังกูบ้างสิครับนะ พรรคเพื่อไทยมึงบอกว่าไอ้วิโรจน์มันบอกว่าต้องรอ นะครับต้องรอให้สวไม่เลือกก็ไม่เป็นไรครับนะแต่ต้องรอสวนี้หมดวาระดูสิครับ <laughs> หมดวาระเละกว่าเดิมไหมสวหัวนี่หนักกว่าเดิมไหมไอ้วิโรจน์ ไอ้รังสิมันต์โรม นะ หนักเดิมไหมเนี่ย มันจะเลือกมึงไหมล่ะ <laughs> เห็นหรือยังสวหัวก็เป็นสวของบุรีรัมย์ทั้งหมดอ่ะทำยังไงอ่ะนะโอ้โหมึงพวกฟังผู้ใหญ่อะภูมิธรรมนี่เขาอ่านขาดเขาอ่านเกมขาดครับหมอชนนาถก็นะครับหมอชนนาถกับใครล่ะครับนะ นะครับ นะสุทินครับ นะ เห็นหรือยังเขาเสนอพวกมึงเป็นแคนดิเดตไง เห็นหรือยัง แล้วมึงจะคบใครกูถามหน่อยมึงจะคบอนุทินเหรอ <laughs> กูบอกว่านะครับ ถ้ามึงเลือกอนุทินมึงเท่ากับมึงสนับสนุนผลพวงการทำรัฐประหาร ที่เป็นนโยบายของพรรคมึงไม่เอาผลพวงรัฐประหาร นะเห็นหรือยัง มึงเข้าเท่ากับสนับสนุนการทำรัฐประหารพรรคมึงก็ต้องเจ๊งครับ นะกูบอกมึงกูสอนมึงนะ เห็นหรือยังครับ มึงเลือกโจรหรือมึงจะเลือกนะครับตำรวจเลือกตำรวจมึงต้องเลือกทักษิณดิเขาปราบมึงก็เห็นอยู่ปราบยาบ้านะปราบยาบ้าปราบ นะครับบ่อนคาสิโนอย่างนี้ นะเห็นหรือยังมึงอย่าเห็น นะครับนี่แหละผมถึงบอกว่านะครับกฎเกณฑ์อย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงครับ500คนครับตอนนี้ จาก70ล้านคนมา500คนครับ500คนมันก็โอ้โหลูกหลายพ่อพันแม่ครับอยู่ในนั้น นะเพื่อไทยก็ได้แค่นั้นทำยังไงครับมันมีเสียงอยู่เท่านั้นจะให้เพื่อไทยทำยังไงครับ นะ ยุบสภามันก็ไม่ให้ยุบครับ นะยุบสภามันก็เข้าทางพวกมันอีกครับคดีเห็นหรือยังครับ นะเพื่อไทยเขาต้องการทำภารกิจให้มันจบครับสวหัวอย่างนี้ครับ นะที่เขากระโดงอย่างนี้ครับเขาต้องการให้มันจบตรงนั้นครับ เขาทำเพื่อชาติเขานะครับเขาก็อยากให้ต่อเนื่องครับ ถ้าเขาทำผิดพลาดยังไงครับนะถ้าไม่มีเหี้ย9ตัวเนี่ยครับนะทำผิดพลาดยังไงก็นะครับก็เหมือนกับ นะ770ครับนะ70นะมึงอย่ามาสั่งนะไอ้พวกม็อบหมาครับมึงอย่ามาสั่งพวกควาย นะพวกชาติหมานะกูกล้าด่ามึงชาติหมาไง นะมึงมาสั่งต้องยกเลิกนั้นต้องยกเลิกนี่ครับ MOU 4443เขาจะเลิกยกเลิกเยอะหรือไม่ยกเลิกครับมึงเสือกอะไร นะมึงเป็นหาอะไรครับ นะเห็นหรือยังครับ อย่าลืมนะครับนะพวกงูเห่าที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นธรรมรัตน์อินฤมลครับมึงหมาแน่นอนครับ ถ้ามึงออกไปจริงนะถ้าตามข่าว กูถามหน่อยว่านายกสองคนนี่นะ ผิดเรื่องจริยธรรมทั้งนั้นเลย นะไม่ซื่อสัตย์โดยสุจริต นะ <laughs> มึงรู้ไหมไม่ซื่อสัตย์ สุจริต ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเศรษฐาก็หงายท้องไปแล้ว นะกูจะพูดให้มึงกูจะบอกมึงนะไอ้เท้งมึงฟังกู ก่อนที่มึงจะตัดสินใจอะไรนะ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับเศรษฐาก็หงายท้องไปแล้วแค่ตั้งวิชิตชื่นบานครับ มาเป็น ผู้ร่วมงานครับมาทำงานให้ ยังหงายท้องเลยครับเศรษฐา วิจิตรศิลป์หมา9ตัวมันบอกว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะเห็นหรือยัง อุ๊งอิ๊งก็ไปคุยกับวุ้นเส้นผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วกูอยากให้มึงไปดูพ่อมึงอนุทินน่ะนะ ทำลานเวครับนะที่ปากช่องนะเอาที่นะครับสาธารณะมาใช้ทำสนาม นะครับสนามบินส่วนตัวครับลานเวเครื่องบินลงส่วนตัว ที่ปากช่องครับอย่างนั้นไม่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเหรอครับ เรื่องตอนนี้อยู่ที่ DSI ก็ไปตรวจสอบแล้วครับว่ามีมูล แล้วก็มาเกี่ยวข้องกับสวหัวครับอนุทิน <laughs> โอ้โหครับ พรรคมึงไปนะครับนะโดยเฉพาะ นะครับนะสุชาติชมจิตหมาเลยงานนี้มึงจะกลับมายังไงล่ะครับ นะโดยเฉพาะสสศรีสะเกษนะครับ นายแพทย์อะไรล่ะครับภูมินทร์นะ พวกมึงหมาเลยครับ มันจะอยู่ได้กี่วันล่ะครับก็มีคนไปร้องไงอย่างนั้น คนมีจริยธรรมเลยครับไปยึดที่นะครับ ไล่ชาญวิรกุลนะครับนะที่นิคมสร้างตนเองครับ นะที่นิคมสร้างตนเองครับ นะที่ รองรับผู้มีผลกระทบจากการเสื่อมคำสร้างเขื่อนลำตะคองมติคณะรัฐมนตรี 2525 ให้เฉพาะนะครับ ที่นิคมสร้างตนเองครับ นะออกโฉนดได้ครับ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชม นะนี่แหละครับที่มันจะไปเป็นนายกครับกูถามหน่อย นะฝันกลางวันครับ ฝันกลางวัน แล้วมันไปเป็นได้ได้ไงครับ ขนาดอุ๊งอิ๊งพูดแค่นั้นยังหงายท้องแล้วครับหมา9ตัวมันจะเอาไว้ได้เหรอ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าหมา9ตัวเนี่ยมันจะทำยังไงพี่น้อง มันหนักใจมากเลยนะถ้าอนุทินเข้ามาเนี่ย <laughs> กูจะตัดสินยังไงล่ะดิ กูก็รับเงินเข้ามาแดกแล้วนี่เห็นหรือยังครับดีนะถ้าอนุทินเข้ามาเนี่ยเราจะได้รู้ว่า9ตัวมันจะคิดยังไงองค์กรนี่แหละจะเป็นยังไงครับ นายเท้งมึงฟังกูมึงจะได้รู้นะนี่เลยครับเพราะว่า ประเทศไทยไม่ได้ปกครองด้วยกฎหมายตอนนี้ครับมันปกครองด้วยกฎผีครับ ผีนะครับนะที่เขียนกฎออกมาครับนะเศรษฐาหงายท้อง อุ๊งอิ๊งหงายท้องครับ แค่ยังไม่มีอะไรเสียหายอะไรเลยครับไล่ชาญวีรกูลนะสนามกอล์ฟชาญวีรกูลเนี่ยมึงต้องเข้าใจนะเขาให้ออกโฉนดเฉพาะแค่นั้นครับ แต่ไอ้หนูเนี่ยครับที่มันบวมออกไปครับไปทับที่สปก.ครับไปออกโฉนด โอ้โหครับงานนี้นะครับ <laughs> ไปเป็นไหมกูถามหน่อยเท้ง มึงอย่า นะครับมึงอย่านะครับ มึงอย่า นะครับนะ มึงฟังกูมึงจะได้รู้มึงอย่ามึงเชื่อกูนี้ นะมึงไปก็ไม่กี่เดือนครับไม่ถึง4 เดือนแหละครับ นะโดนพ่อมันนะครับนะที่มันสร้างขึ้นมานะ9 ตัวสอยแล้วครับผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงครับ นะไหนจะต้องนะครับหัวสวอย่างนี้ครับ หัวสวไหนจะมีโฉนดที่เขากระโดงอย่างนี้ <laughs> โอ้ย พวกงูเห่าที่ออกไปหมาทั้งนั้นนะครับมึงไม่ได้ดูเลยเหรอว่า นะครับศาลรัฐธรรมนูญเขาจะตัดสินเรื่องนะครับเรื่องผิดจริยธรรมนะแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ตอนนี้มันก็มีนะครับก็มีแค่นั้นนะครับ อย่างจะเอาประยุทธ์มาก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ นะเรือดำน้ำไม่มีเครื่องเนี่ยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม มันไปไม่ได้เลยนะครับนะมันล็อกไว้หมดเลย ชัยเกษมมันถึงมาเป็นเบอร์หนึ่งครับตอนนี้ นะเห็นหรือยัง นะครับเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายแล้วประเทศไทยมันเป็นกฎความรู้สึกกฎจริยธรรมแล้วครับ นะมึงฟังกูมึงจะได้รู้มึงจะได้ตัดสินใจถูกนะ <laughs> เจ๊เจี๊ยบป้าเจี๊ยบ